สวัสดีการเดินทางวันนี้ bigmap Review และสะพายกล้องเที่ยว จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวตามแมปกันที่เขาค้อครั้งที่ 3 ครับ และสำหรับที่พักที่เรามาในครั้งนี้นะครับ ที่นี่คือแมมมอธ เลคฮิลล์เขาค้อครับ ที่พักนี้นะครับตั้งอยู่ตำบลน้ำชุมอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ และสิ่งที่ดึงดูดให้เรามาพักที่นี่ในครั้งนี้นะครับเป็นชื่อเพจของที่พักนั่นเอง ซึ่งที่นี่ราคาถูกสุดอยู่เพียง 590 บาทต่อคืนเท่านั้นครับ ซึ่งห้องพักนะครับก็จะแบ่งออกเป็นแต่ละ type มีทั้งห้องที่เป็นตู้คอนเทนเนอร์แต่งสวยๆ และห้องพักประเภทกระโจม บริเวณด้านล่างนะครับจะล้อมรอบไปด้วยต้นไม้ รวมถึงยังมี terrace 2 ชั้นนะครับสำหรับใครที่อยากทานหมูกระทะหรือปิ้งย่างในช่วงเวลาเย็นนั่นเอง ไหนๆก็มาแล้วป๊อปก็เลยขออนุญาตเจ้าของที่พักสำรวจพื้นที่ซะเลย ซึ่งบริเวณที่ป๊อปชอบที่สุดนะครับก็จะเป็นบริเวณด้านหลังติดกับริมน้ำบอกเลยว่าชิลมากครับ และสำหรับมื้อเย็นของเราในทริปนี้นะครับป๊อปก็เลือกจะมาทานข้าวบนบริเวณ terrace 2 ชั้นนั่นเองครับ อากาศหนาวๆแบบนี้คงหนีไม่พ้นที่จะต้องสั่งหมูกระทะ ซึ่งที่นี่มีโปรแถมเตาปิ้งย่างพร้อมถ่านรวมถึงน้ำแข็งสำหรับทุกห้องด้วยนะครับ ตื่นเช้ามาก็สามารถเห็นพระอาทิตย์ขึ้นได้จากบริเวณหน้าห้องเลยครับ เช็คเอาท์เรียบร้อยเราก็มุ่งหน้ามาหาอะไรทานกันครับ ซึ่งร้านที่เรามาคือครัวบ้านสวนเขาค้อที่นี่อยู่ห่างจากที่พักของเราแค่ 1 กิโลเท่านั้นนะครับ ที่ต่อไปที่เราจะไปแวะถ้ามาเขาค้อแล้วไม่มาก็คงถือว่ามาไม่ถึงครับ ที่นี่คือกังหันลมเขาค้อนั่นเองครับ กังหันลมผลิตไฟฟ้าที่ขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศมาที่นี่ยังไงต้องมาแวะนะครับ และทั้งหมดนี้คือเที่ยวตามแมพเขาค้อ Chapter 3 ครั้งหน้าเราจะไปเที่ยวตามแมพที่ไหน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ จากเราด้วยนะครับ